พี่น้องมานี่ <laughs> นี่เด้อขึ้นมาตอนเช้าเนาะฝนตกมาฮอดครึ่งทาง น้องก็ออกกำลังสิเลี้ยวเข้าซอยคอนโดเนาะฝนตกห่ำนะ ดูบรรยากาศฝนตกวันนี้มืดครึ้มเลยกรุงเทพเมืองฟ้ามีแต่ฝนเนาะวันนี้ กรุงเทพเมืองฟ้ามีแต่ฝน ฝนตกหนักเลยจ้ะ ฝั่งนู้นก็มืดก็เจอ มืดเลย ดูน้ำเต็มระเบียงเลย มองจนไม่เห็นตึกเนาะ ตึกนี่มองไม่เห็นเลยอ่ะ ฝนตกหนักมากเลย สะพานก็แทบจะไม่เห็น เห็นไฟลิบๆนั่นคือสะพาน โอ้โห ทางนี้ก็บอกว่ามืดมากเลยอ่ะ มีฟ้าร้องแบบ วันนี้ตกน่ากลัว เพราะว่า มีเสียงฟ้าร้อง ร้องแบบฮึ่มๆโอ้ ไปตกอยู่บ้านนอกเฮาเนาะตกอยู่หั่นอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าตกอยู่ลาวเฮาเนาะคือสิได้ดำนาล่ะ ตกแฮงปานนี้นะได้ดำนาโลดแหละ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่บ้านเฮาก็สิตกหรือบ่เดี๋ยวว่าสวยๆสิ เติมเงินโทรหาแม่ <laughs> โทรไปถามข่าวกันว่าดำนาแล้วบ่ โอ้ยฝนตกนะนี่ดำนาบ่ได้ดอกแต่ว่า นอนห่มผ้าห่มอย่างเดียวมันหนาว <coughs> เฮาก็รู้สึกเจ็บคอเนาะเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลง แถมยังกินของแบบบ่ได้ระวัง โอ้ยมืดมากเลยอ่ะ จะออก ไม่อยากออกไปเพราะว่าฝนมันสาดเข้ามา ไม่ใช่ นานๆนานๆที่ได้สิได้เห็นบรรยากาศด้านนี้พี่น้อง มืดตื้อๆเลย มองไม่เห็นเส้นทางเลย อ๋อสะพานมองไม่เห็นแล้ว ตกหนักมากเลยกรุงเทพวันนี้น้ำท่วมแน่เลย ในซอยเนี้ย ซอยนนทรี 14 นั่น น้ำขังแล้ว น้ำไหลไม่ทันแล้ว น้ำเริ่มขังแล้วเนาะ เพราะว่าถ้าตกหนักแบบนี้ท่วมแถวซอยละ ซอยที่เราอยู่เนี่ยจะท่วม ท่วมแบบ โอ้ ก็ไม่นานหรอก แค่น้ำมันไหลไม่ทันอ่ะ มันไหลไม่ทันแล้วมันก็รั่วท่วม โอ้ย ฝนเริ่มสาดแล้วพี่น้อง ปล่อยฝนสาดมาแล้ว ฝนสาดไม่ไหวแล้ว ไปเลยนะจ้า ฝากพี่น้อง <laughs> กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หน่อยก็จะได้ ไปแล้ว ฝนสาด ถ่ายโดนบ่ได้ หนาว แล้วก็หนาวอีกต่างหากนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย